เราไปติดตามภารกิจในการช่วยเหลือพี่น้องที่จังหวัดเชียงรายถ้าได้เลยข้าวน้องริบบิ้นนักหน้าสากันกันทีเดียวโดยเฉพาะที่แม่อ้ายจังหวัดเชียงรายใช่ไหมแล้วก็ตอนนี้น้ำก็ไหลลงมาจนถึงอำเภอเมืองจังหวัดเชียงรายครับ
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
ทีมกู้ภัยมูลนิธิกุศลศรัทธาสุราษฎร์ธานีก็ต้องบอกเป็นอีกหนึ่งทีมกู้ภัยในประเทศไทยนี้นะ
ค่ะ
ที่มีศักยภาพก็เรียกว่ามีความสามารถเชี่ยวชาญแต่ละด้านในการช่วยเหลือผู้ประสบภัยในหลายๆรูปแบบนะครับเมื่อแรกแต่ว่าเนี่ยส่งทีมเขาเรียกทีมเปิดทางไปก่อน 5 คนนะครับ
อืม อืม ค่ะ
เข้าไปในพื้นที่แล้วก็จะนำทีมเนี่ยไปท่วมทบทีหลังตอนนี้ทีมไปแล้วนะครับคุณภูวพันธ์ส่วนจากรีหรือว่าคุณต่อนะครับหนึ่งใน5คนที่ลงไปไม่ได้แต่ว่าตอนนี้อยู่ที่จังหวัดเชียงรายแล้วเป็นผันพืชบ้างเดี๋ยวเราไปโฟนอินพูดคุยกับคุณต่อนะครับ
ค่ะ ไปพูดคุยกับ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณต่อครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะคุณ
ได้ยินชัดเจนนะคุณต่อครับตอนนี้อยู่กับรายการแหลงข่าวชาวใต้14จังหวัดภาคใต้นะครับ
ครับ ครับสวัสดีครับสวัสดีทุกคนครับ
ค่ะ
ครับผมตอนนี้อยู่ตรงไหนครับคุณต่อครับ
ตอนนี้ผมอยู่เมืองเชียงรายเลยครับ
เมืองเชียงราย
อ๋อ
ปภเชียงรายครับซึ่ง
อืม
อาคารของปภครับ
ครับ
ค่ะ
หรือว่าภาคีเครือข่ายครับรวมตรงนี้
ค่ะตอนนี้บรรยากาศ
บัน
ครับ
ผันปื้มมั้งคะคุณต่อคะ
ตอนนี้ฝนโปรยๆน้อยๆครับ
อ๋อยังมีฝนอยู่นะตอนเนี้ย
ยังมีฝนอยู่นะครับ
ไม่ เห็นแดดครับไม่เห็นแดดพูดง่ายๆครับ
อืมเมื่อที่ว่าวันนี้ทีมคุณต่อไปกันประมาณกี่คนได้คะ
นะครับ
5 คนครับมาจาก
อ่าก็ อืม
กุศลศรัทธาตอนนี้ครับมาถึงเมื่อคืนเที่ยงคืนว่าครับ
อืม
การเดินทางบนพื้นวังครับว่าจะไปถึงเชียงรายในการเข้าช่วยเหลือนี้
การเดินทางครั้งนี้ก็เป็นครั้งแรกของ พวกเรานะครับพอดีผู้หลักผู้ใหญ่หรือว่าคณะกรรมการแล้วก็ผู้ใหญ่ใจดีนะครับสนับสนุนให้เพื่อความรวดเร็วนะครับก็บินกันมานะครับ
ค่ะ อืม
แต่ว่าผิดแผนก็คือบินไปถึงดอนเมืองแรกว่านั้น10 โมง
ค่ะ
โดยเฉลี่ยก็ แผนก็ต่อเครื่องตอนบ่ายโมงครึ่งแต่ว่าพอถึงดอนเมืองปั๊บสนามบินเชียงรายน้ำท่วมนะครับ
อ
เครื่องยกเลิกหืมด
ม การเดิน
ก็เลยมีครับ
ค่ะลงเครื่องได้ปกติใช่ไหมคะเรียกว่าการเพราะว่ามีเที่ยวบินยกเลิกกันนี่ที่เชียงรายใช่ไหมคะเรียกว่า
เลยมีทางเลือกเดียว ครับ ยกเลิกหมดเลยครับเมื่อวานนะ
อืม
คือ
ที่เราก็เลยปรับแผน
หลังจาก 10 โมงครับ ก็ต้องปรับแผนก็คือมา6 โมงถึงบินมาที่เชียงใหม่ซึ่งก็ต้องหน้าติดหน้าทางมาเชียงรายให้ได้เองนะครับ
โอ้
ก็พอดีโชคดีต้องขอบคุณพีรุตนะครับดารานักแสดงแกแสดงเป็น ไอ้ถึกนะครับไอ้ถึกในเรื่อง ทองดีฟันขาวครับ
ครับ
ค่ะ
เป็นเพื่อนพระเอกครับไปเจอกันด้วยบังเอิญแล้วก็ไม่ได้รู้จักกันมาก่อนแกก็เอาประสบไปเหมือนกัน
อ๋
แกก็จะมาเชียงราย
อ
ซึ่งแกก็ถ้าโมเรามีรถไหมเราก็ไม่มีแกก็ไม่มีนั่นแหละนะครับสุดท้ายแกก็พอดีเพื่อนๆดาราก็บริจาคตังค์ส้มตกมาจากทางแกก็เลยเขาก็เลยตกลงว่าเมารถตู้เพื่อโมเรากัน
ค่ะ อืม อืม อ
ก็โชคดีไปื
ม
นะครับก็
ก็ถือว่าแบบ
ครับ
เลยได้เข้าไปช่วยนะครับเอาละครับมาภารกิจวันนี้ครับภารกิจคุณต่อพอเห็นสภาพพื้นที่แล้วตอนนี้ภารกิจวางแผนเอาไว้ผันปรื้อบ้าง
ใช่ครับ
อืม
ครับ
ก็ตอนนี้น้ำจาก อำเภอข้างนอกครับที่เป็นข้าวอยู่นะครับก็มันเริ่มเดินทางครับ พื้นที่ต่ำต่อไปโดยธรรมชาติครับ
ค่ะ
จากแม่น้ำกกนะครับสุดท้ายก็จะหันหน้าไป แม่น้ำโขง
อืม
ซึ่งตอนนี้จากว่าหน้าทีม จุดของกุศลศาก็วิเคราะห์ว่าอำเภอที่น่า เป็นห่วงก็คือ อำเภอเชียงแสนครับ
อืม
อืม
ดูจากแผนที่ดูจากแมปที่แสดงถึงความสูงความต่ำของ ภูมิประเทศครับ
ครับ
ของเชียงราย
ค่ะ
ครับ
ครับ
แผนในการช่วยเหลือของทีมสุราษฎร์เองเนี่ยจะไปส้มทบพันธุ์พืชเราจากประสบการณ์ของสุราษฎร์นะครับจะไปใช้พันธุ์พืชบ้างคุณต่อครับ
ครับตอนนี้ก็คือรอทีมงานทั้งหมดประชุมเดี๋ยวอีกสักเดี๋ยวครับประมาณ10 นาทีเราประช
อืม
ุ มของเราก็ต้องฟังจากข้อมูลจากเจ้าของพื้นที่ก่อนครับ
อืม
อืม
ซึ่งก็เดี๋ยวจะได้หัวหน้าจุดก็จะได้ตัดสินใจว่าจะไปจุดไหนเพราะว่าความหมายหลักก็คือ น่าจะอพยพคนน่าจะเป็นเรื่องสำคัญที่สุดก่อนครับเรื่อง
ค่ะ
อืม
แจกข้าวก็จะเป็น แบ่งทีมกันทำครับ
อืมนะครับ
ครับประมาณนั้น
ครับ
ครับ
วันนี้ทีมช่วยเหลือหมายถึงว่าในส่วนอื่นๆเนี่ยที่พื้นที่มีเยอะไหมครับตอนในขณะนี้
ตอนนี้มาเกือบจะทั่วประเทศแล้วครับกำลังเดินทางมาแก่ถึงก็มีแล้วก็ถึงแล้วก็มาจากอีสานมาหมดทุกภาคครับ
อืม
ครับ
ค่ะ
ตอนนี้ที่สื่อสารกันมาโทรกันมาว่าถึงให้กันตลอดทางครับ
อืม
ค่ะ
อืม
แล้วก็ตอนนี้ก็คือแฟนก็คือถ้าพอรับข้อมูลเสร็จแล้ว ก็คือเราประสานท้องที่ไว้แล้วเรามีเรือมีเจ็ตสกีไว้ให้ทีมผู้รักษาอยู่
อืม
อืม
แล้วครับ
ครับผม
ครับ
ค่ะ
เอาเลยครับคุณต่อครับ
สามารถทำงานได้เลยครับ
ครับก็ทราบว่าทีมของคุณโตเองก็ไปในนามจังหวัดสุราษฎร์ธานีโดยท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับแล้วก็มี
ค่ะ อืม
ใช่ใช่ครับ
หลายภาคส่วนสนับสนุนมานะครับอยากให้ท่านได้ขอบคุณทีม
ครับ
อืม
ผู้สนับสนุนในการเดินทางครั้งนี้ทั้งนี้หนึ่งครับสุดท้ายแล้ว
ก็ขอบคุณตั้งแต่ท่านผู้ว่านะครับคำสั่งโดยตรงพอดีเป็นทีมมาจัดตั้งกันมานานสักพักนึงแล้วครับเป็นทีม
ครับ
อืม
เก็บเปิดนะครับของจังหวัดเป็นทีม ปฏิบัติการพิเศษนะครับก็โทรภัยพิบัติ ก็คำสั่งส่งมาก็ทำให้พวกเราได้มาได้ทันเวลานะครับมาได้เร็วนะครับ
ค่ะ อืม
แล้วก็ประสานงานโดยก็พี่อ้อนนะครับผู้นาผู้ภัยกุศลศรัทธาก็ประสานงาน ผู้ภัยที่นี่ของเชียงรายทำให้เรามีอุปกรณ์เลยพร้อมทีมเขาให้ข้อมูลกันพร้อมนะครับที่เหลือ
ครับ
อืม
ก็ จะส่งข้าวกันอีกที่ทางหน้าเพจหรือว่าทางหน้าของกุศลศรัทธาหรือว่าทางช่องทางต่างๆนะครับว่า
อ่า
ครับ
ค่ะ
เราจะไปที่ไหนกันครับผม
เอาได้ครับถ้ามีโอกาส
อ่าค่ะ
ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านนะครับ
เดียว ครับเอา
ค่ะ
ระหว่างทางก็มีนะครับระหว่างทางเห็นโมเราก็คือให้ข้าวให้อาหารหรือว่าให้น้ำให้ตังก็มีครับที่ว่า
อืม
ค่ะ
ไว้กินข้าวไว้กินข้าว
อืม
อืม
ไว้แบบนี้ครับครับ
ครับ นี่
เป็นน้ำใจนะเป็นน้ำใจของจาก
ขอบคุณมาก
น้ำใจ
ครับ
ทุกคนอืม
คนไทยนะครับคุณต่อนะ
ครับ
เอาเลยครับเอาใจช่วยนะครับคุณต่อครับแต่ถ้ามีอะไรคืบหน้าผันเพื่อเดียวไว้โอกาสหน้าจะขออนุญาตโฟนอินกันอีกครั้งนึงนะครับ
ค่ะ
ได้ครับได้ครับ
ค่ะขอบคุณคุณต่อค่
ได้นะครับผมขอบคุณมากครับ
ขอบคุณ
ะ
ขอบคุณครับ
มากครับครับผมครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณภูวพันธ์สุวรรณชาครีหรือคุณตอนะครับถ้าบอกคุณตอเฉยๆหลายคนอาจจะไม่รู้จัก
อืมค่ะ
คุณตอเป็นกู้ภัยสุราษฎร์แล้วเนี่ย
อืม
ถ้าจำได้คุณตอภูอาสยามนักร้อง
อืมไม่ใช่แล้ว
ฉายเลย
ใช่ <laughs> เอา
เจ้าของเพลงจอยจ้าจอยนั้นเคยฟังไหม นี่แหละคนนี้แหละนะครับ
อ๋ อ